กลับมาแล้วการแข่งขันขี่ม้าชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา รายการ Princess Cup Thailand 2022 Concept Together We Are One เพลิดเพลินกับกิจกรรมอาทินิทรรศการพระปรีชาสามารถด้านกีฬาขี่ม้าช็อปชิล flea market อิ่มอร่อยหลากหลายกับ food truck งานวิ่งคู่หู Dog Fun Run การประกวดสุนัขสวยงามและการแข่งขันสุนัขใช้งาน IGP ชิงแชมป์ประเทศไทย 21-27 พฤศจิกายน 2565 ณ สนามแข่งขันขี่ม้ากองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์สนามเป้าเข้างานฟรี
มาต่อกับ ZAAB TODAY นะครับผมก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าหลังจากที่เราผ่านช่วงของโควิด -19 ไปเนี่ยนะครับผมซึ่งตอนนี้เองเนี่ยในช่วงนี้กิจกรรมต่างๆ ก็เริ่มกลับมาจัดกันแล้วนะครับผมเพื่อความผ่อนคลายให้มากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็เติมความสุขให้กันในบรรยากาศแบบนี้นะครับในช่วงปลายปี ซึ่งต้องบอกว่าเหมาะกับกิจกรรมกลางแจ้งแบบอากาศดีๆ ปลอดโปร่งนะฮะวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะครับมีการจัดแถลงข่าว การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของการแข่งขันกีฬาขี่ม้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับ Princess Cup Thailand 2022 นะครับครั้งที่ 8 การแข่งขันกีฬาขี่ม้าชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญานะฮะ Together We Are One นะครับ
ครับผมกิจกรรมครั้งนี้นะฮะนับว่าเป็นกิจกรรมนะครับการแข่งขันกีฬาขี่ม้าที่สำคัญระดับประเทศนะคุณผู้ชมย้ำเลยนะฮะภายในงานนี้นะครับเขามีกิจกรรมนะครับที่น่าสนใจเยอะแยะมากมาย
ครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันนะฮะกับ1กิจกรรมนะครับของงาน Princess Cup Thailand 2022 นะฮะพูดคุยกับอาจารย์พิรพงศ์พิสิทธิ์วุฒินันท์นะฮะหรือว่าหมอพีนะครับเป็นกรรมการนะครับตัดสินสุนัขทุกสายพันธุ์นะฮะในระดับนานาชาตินะครับจากสมาคมสุนัขโลก FCI นะฮะซึ่งอาจารย์พีเนี่ยเป็นคนไทยคนแรกเลยนะครับที่ตัดสินแชมเปี้ยนโลกนะครับบนเวทีหลักงานประกวดสุนัขโลกอีกด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาต
สวัสดีคร
สวัสดี
เรียกั
บ
ครับคุณท็อปคุณเต๋อนะ
ว่าคุณหมอพีเลยละกันนะ
โอ้โห
ครับครับ
ครับ
สวัสดีครับ
คนแรกเลยนะ
คนแรกเลย
คนแรกเลยครับ
สุดยอดสุดยอดน่าภาคภูมิใจมากๆ
อ๋อ ครับผม
ครับ
ขออนุญาตเรียกว่าหมอพีแล้วกัน
ครับ
นะฮะ
ครับผม
ยินดีครับ
เอาพูดถึงงานครั้งนี้ก่อนนะฮะ
ครับผมการแข่งขันกีฬาขี่ม้า
ครับ
ครับผม
ครับครับ
ครับผม
จุดประสงค์ในการจัดขึ้นมาครับ
ใน ครับผมในคอนเซปต์ของปีนี้นะครับด้วยคอนเซปต์ของ Together We Are One นะครับเราได้รับความร่วมมือนะครับจากในเรื่องของภาครัฐและเอกชนมากมายนะครับทั้งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับกระทรวงการต่างประเทศและก็หน่วยราชการมากมายรวมถึงภาคเอกชนนะครับบีกริมนะครับเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ แล้วก็ในส่วนของบริษัท Perfect Companion Group นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานเราจัดอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับในเรื่องของการแข่งกีฬาขี่ม้าเองนะครับด้วยคอนเซปต์Together We Are One เนี่ยครบถ้วนทั้ง Princess Cup 2022 เนี่ยทั้ง 3 ประเภทกีฬานะครับในเรื่องของศิลปะการบังคับม้า
ครับ
เรื่องของกีฬากระโดดเครื่องข้ามกีฬาขี่ม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง eventing นะครับหรือว่าในประเภทที่ว่าจะช่วยส่งเสริมในเรื่องกีฬาขี่ม้านะครับในส่วนของBest Farrier นะครับก็คือสุดยอดช่างเกือก
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ยังมีสุดยอดคนดูแลม้า
ครับ
นะครับในส่วนของในเรื่องของ กระโดดเครื่องกีดขวางของเยาวชนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามีการส่งเสริมเพื่อว่า
ครับครับ
เยาวชนนะครับพัฒนาความสามารถของเยาวชนที่จะ ส่งเสริมไปในระดับนานาชาตินะครับแล้วก็พัฒนาความพร้อมของนักกีฬาไทยของเราเนี่ยเพื่อที่จะไปในสู่ของกีฬาโอลิมปิกเลยก็คือ
ครับ โอ้โ
โอ้โ
เป็นระดับโลก
ห
ฮ
เลย
ครับ
นะครับแล้วก็มีนักกีฬานะครับจากเยาวชนผู้เข้าร่วมแข่งขันเนี่ยมาจากนานาชาติถึง 8 ประเทศด้วยกัน
โอ้
แล้วก็กรรมการที่เราเชิญมาเนี่ยก็เป็นกรรมการระดับโลกเลย
ครับครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจมากๆเป็นการแข่งกีฬาขี่ม้าที่สำคัญและก็ยิ่งใหญ่ที่สุดของปี
ครับผม
2022 นี้
แล้วเห็นบอกว่าที่สำคัญไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเข้าร่วมงานด้วย
ครับ
ไม่เสียครับไม่เสีย
โอ้
โอ้
นอกจากนั้นนะครับในเรื่องของสัตว์อื่นนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าในส่วนของสุนัขนะครับสุนัขเองก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับเป็นเพื่อนที่ดีของมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นเราได้รับความร่วมมือจาก
ครับ ครับ
3 องค์กรหลักของสุนัขเลยนะครับ
ครับ
ฮะ
ก็คือมีทั้งในส่วนของคนที่ชอบนะครับชื่นชอบในการออกกำลังกายชื่นชอบในการวิ่งนะครับท่านอาจจะมีการเลี้ยงสุนัขด้วยนะครับท่านอาจจะเอาน้องหมานะครับมาร่วมวิ่งด้วยได้ในการวิ่งแข่งวิ่ง Dog Fun Run ของเรา
ครับ
ครับ
นะครับหรือว่าถ้าท่านไม่มีน้องหมาท่านจะสมัครมาเองก็ได้นะครับทีนี้ในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยจะบอกว่าจำนวนจำกัดมากนะครับแล้วก็เราใกล้ปิดรับสมัครแล้วปิดวันที่
อ๋อ ครับ
20 พฤศจิกายน
ครับ
นะครับของรางวัลมากมายนะครับมีทั้งในเรื่องของเสื้อของชำร่วยนะครับรางวัลเนี่ยมีทั้งประเภทของนักกีฬาชายหญิงนะครับ10 รางวัล
ครับ
แล้วก็ในส่วนของคนเจ้าของกับสุนัขอีก 10 รางวัล
ครับ
มีรางวัลขวัญใจช่างภาพรางวัลน้องตุ้ยนุ้ยนะครับ
ครับ ครับ
อ๋อ
โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย
ครับผม
ครับ
ในส่วนของที่2นะครับ ในส่วนของสุนัขเนี่ยเรามีชมรมปาปิยองแห่งประเทศไทย
ครับ
มาจัดงานประกวดสุนัขสวยงามนะครับทุกสายพันธุ์
ครับ
นะครับซึ่งเป็นสังกัดของสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขประเทศไทย
อ๋อ
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยมีกรรมการระดับโลกเลยนะครับเป็นอดีตท่านรองนายกสมาคมโลกมิสเตอร์สเตฟานซิงโกะเนี่ยก็จะมาร่วมตัดสินรางวัล Best in Show ให้กับงานนี้ด้วยนะครับมีผู้เข้าแข่งขันเป็นแชมป์ประเทศไทยแล้วก็อันดับหนึ่งของสายพันธุ์ต่างๆเนี่ย
ครับ
กว่า มากมายเกือบ700 ตัวเลยนะครับ
โอ
ค้รับ
ส่วนสุดท้ายนะครับที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยเป็นงานระดับโลกนะครับเป็นกีฬาใหม่นะครับที่ประเทศไทยเพิ่งนำเข้าแต่ว่าในส่วนของระดับโลกเนี่ยโลกเรารู้จักกีฬานี้มา
ครับ
120 ปีแล้วแต่เมืองไทยเนี่ยเพิ่งจะนำเข้ามา
ครับ
ซึ่งจะเป็นการดึงความสามารถในด้านต่างๆของสุนัขเนี่ยเข้ามาให้ เป็นที่รู้จักนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทักษะการดมกลิ่นที่จะไปใช้ในเรื่องของการดมกลิ่นสะกดรอยค้นหาคนร้าย ในเรื่องของค้นหา ผู้ประสบภัยใช่ไหมครับหรือว่าในเรื่องของความสามารถนะครับมีการกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางในเรื่องของเชื่อฟังคำสั่งนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการต่อสู้ป้องกันนะครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
ที่จะอารักขานะครับแล้วก็ ใช้ปกป้องทั้งทรัพย์สินปกป้องทั้งในส่วนของ ใน ทาง ที่อยู่อาศัยหรือว่าจะเป็นหน่วยราชการก็ได้หรือว่าจะใช้ในหน่วยงานอื่นๆนะครับ
ครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสุนัขเนี่ยมีความสามารถมากมายใครจะรู้ครับสุนัขเนี่ยมีการดมกลิ่นเนี่ยนะครับคืออย่างดีมากนะครับเราฝังของเนี่ยไปไว้ใต้ดินเนี่ย2 เมตรครึ่งนะครับหมาดมได้
ครับ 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 ครับครับขออนุญาตครับคุณหมอก็คือว่านอกจากว่าเราจะได้
นะครับ
ครับผม
ชมการแข่งขันม้าแล้วเนี่ยคือยังสามารถนำเอาสุนัขเนี่ยมาร่วมกิจกรรมในงานได้ด้วยถูกไหมฮะ
อ่ะ ครับ
ใช่ครับก็
อันดับแรกเลยก็คือว่าพามาวิ่งใช่ไหมฮะมีวิ่งเป็นอะไรนะ
อา
Dog Fun Run
Dog Fun Run
Dog Fun Run
นะฮะมีระยะ 1.5 กิโลเมตรกับ 2.5 กิโลเมตร
มีประกวดสวยงาม
แล้วก็มี แข่งขันเรื่องเชื่อฟังคำสั่ง
ครับผม
ถูกต้องไหมครับ
ครับ
เห็นบอกวันนี้พาสุนัขมาด้วย
อา
ครับในเรื่องของ
อยากจะให้พาเข้ามาหน่อย
การแข่ง IGP หรือว่าสุนัขใช้งานสากลนะครับ
ครับ
ครับ
ทางสมาคมเชพเพิร์ดแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ชมรมพัฒนานะครับในส่วนของสุนัขใช้งานและกีฬานะครับก็พยายามจะดึงกีฬาอันนี้ที่ทั่วโลกรู้จักเหมือนกับกีฬาโอลิมปิกของสุนัขนะครับ
ครับ
เราเรียกกีฬาชนิดนี้ว่าอะไรนะคุณหมอขออนุญาต
เข้ามาในเมืองไทยเราเรียกว่า IGP ครับ IGP
IGP นะ
IGP
หรือว่าการแข่งสุนัขใช้งานสากลนะครับ
ฮะ
มาแล้วนะมาแล้ว
สุนัขใช้งานสากล
ครับ
มันน้องมาแล้วน้อง
มานี่น้องหมามา
ก็คอนเซปต์
มาแล้ว
แล้ว
Together We Are One นะครับอันนี้
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ก็น้องอองลีเป็นสุนัขเกิดในประเทศนะครับอายุ
ครับ น้องลี
3 ขวบ
ครับผม
นะครับแล้วก็
ครับ
สามารถนะครับที่จะจิตใจเนี่ยเชื่อมถึงกันกับเจ้าของนะครับ
อืม
ครับ
ไม่ว่าเจ้าของจะบอกว่าให้ทำอะไรเนี่ยเขาจะจ้องเจ้าของตลอดเวลาเลย้
โอ ให้โชว์หน่อยได้ไหมครับ
ดูเรื่องความพร้อมเพรียงนิดนึงครับ
น้องมีความสามารถอะไรบ้างฮะ
เอาเลยครับเห็นไหมครับ
โอ
ไม่ต้องใช้สายจูงเลยนะ
้
อ๋
ครับจะชิดข้างตลอด
ตามตลอด
อ
เวลา
เลย
นะครับไม่ต้องใช้สายจูงเลยจะชิดข้างตลอด
โอ
เดี๋ยว้เวลาที่คนนำมาร่วมแข่งขันเนี่ยตรงนี้มีผลกับคะแนนไหมฮะ
เวลา มีผลครับมีผล
พุทธ
ฉะนั้นบอกเรียกมาน่าสะบัดขาหลังแล้วชิดทันทีบอกมอบ
อ๋อ
หมอบทันที นะครับ
เนี่ยคนที่รักน้องหมา
โอ
สะบัดขาหลั
นะน้อง
้
งได้อย่างนี้เลยนะครับ
สุนัขนะ ผมว่าคนรักน้องสุนัขเนี่ยต้องไปร่วมงานนี้เลยพาสุนัขเราไปอวดกันหน่อย
สั่งได้ขนาดนี้เลย
สั่งกระทั่งอารมณ์ได้ด้วยนะครับบอกว่าจากอารมณ์ดีๆยิ้มยิ้มเนี่ยบอกว่าให้คนร้ายมาให้ ขึ้นโหมดอารมณ์ aggressive
ครับ
ได้ด้วยเหรอฮะ
ขึ้นมาได้ทันทีครับ
เออ
อุ๊ย โอ้
โอ้โอ้โอ้อันนี้กำลังสั่งให้เขาทำอะไรฮะให้โมโห
ว้าว เมื่อกี้คือเหมือนบอกว่าเหมือน
โอ้
คือเป็น
มีคนมา
ในทักษะของการป้องกันตัวนะครับป้องกันตัว
เออ อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
ครับ
คือเป็นมิตรเข้าฝูงชนหรือว่าในที่สาธารณะเนี่ยไม่เป็นอันตรายเลย แล้วก็ปกป้องเราได้นะครับ
ครับ
ครับ
เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์
ครับ
แถมเนี่ยในเรื่องการต่อสู้ป้องกันเนี่ยเขาก็ยังสามารถที่จะอารักขาได้ด้วย
โอ้โหสุด
อ๋อนี่ไงนี่ไง
นะครับ
ยอดมาก
มาแล้วมาแล้วอันนี้ยังไงฮะ
นี่
อันนี้คืออะไรครับที่เดินเข้ามา
อันนี้คือ
อันนี้เราจะเรียกตำแหน่งเป็น helper นะครับก็จะเป็น
ครับ
ฝึกจู่โจมเหรอฮะ
อุปกรณ์ในการที่ว่าจะฝึกที่จะใช่ครับในส่วนของการที่จะฝึกอารักขานะครับ เพราะเขาเป็นคนร้ายนะครับเจ้าของยังบอกว่ายังไม่ให้กัดก็ยังไม่กัดจะเห่าสกัดไว้ก่อน
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
คือ
คือเชื่อฟังมาก กลับมาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ
คนร้าย นะครับ
เรียกได้อย่างนี้เลยเหรอฮะ
เรียกได้อย่างนี้เลยครับ
เออ
บอกกัดกัดทันที
โอ้
กัดทันทีและกัดเต็มปากด้วยนะ
โอ้โห
โอ้
ครับ
โอ้โ
ย
กัดไม่หยุดเลยจนกว่าจะบอกให้ปล่อย
ห โอ
บอกว่าปล่อ้ยปล่อยก็แบบ บอก
ครับ
ครับแล้วทันที
โชว์แบบนี้เนี่ยในงานจะมีให้เราดูได้ใช่ไหมฮะ
โอ้โห
มีครับแล้วก็มี top 20 ของโลกนะครับแชมป์ของฝรั่งเศสแชมป์ของประเทศไทยในปีต่างๆอันนี้เป็นเพียงลูกสุนัขที่เกิดในประเทศ
ครับ โอ
ว้าว
เพราะนั้นถ้าเห็นตัว้จริงเสียงจริงเนี่ยมาเรียนเชิญที่สนามม.1029
ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยจะเห็นแชมป์ดังๆจากทั่วโลกแล้วก็แชมป์ประเทศไทยเนี่ยมา
ครับผม
ครับผม
ชิงชัยเพื่อเป็นตัวแทนประเทศของเราเป็นทีมชาติเลยนะครับไปแข่งงาน
ครับ
เชฟเพิร์ดโลก
ครับคุณ
ครับผม
นอกจากนี้นะครับงานนี้เนี่ยยังมีเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับมีในเรื่องของ
ครับ
food truck flea market ที่ว่าน้องๆนะครับจะได้ รับกับในเรื่องของอาหารอร่อยนะครับเครื่องดื่มนะครับกิจกรรมมากมายนะครับเหมาะกับทุกท่านในครอบครัว นอกจากคนรักสุนัขแล้วก็คนที่สนใจกีฬาขี่ม้า
โอ
ครับ
นะครับขอ้เรียนเชิญนะครับติดตามได้ทาง
ครับ
Facebook Page Princess Cup 2022 นะครับหรือว่าในช่องทางต่างๆที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับเรียนเชิญวันที่
ครับ
23 ถึง 27 พฤศจิกายนนะครับที่ม.1029 นะครับใกล้กับสถานีโทรทัศน์ช่อง 5 เรียนเชิญทุกท่านในครอบครัวเลยครับครับ
นะครับก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกนะฮะอย่าง
อ่า
ครับ
ที่แจ้งไปน่าสนใจมากวันนี้ขอบคุณคุณหมอพีนะครับผม
ครับ ขอบคุณมาก
ครับขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ครับ
อย่างสูงครับคุณก๊อฟ
พี่ๆด้วยนะครับผม
ขอบคุณ
ครับคุณเคน
ขอบคุณน้องอองลีด้วย
มากครับขอบคุณมาก
ครับครับขอบคุณครับ
นะฮะ โอ้
ครับ